ลำดับต่อไปนะครับท่านประธานจะเดินไปที่โต๊ะหมู่นะครับเพื่อจุดธูปเครื่องทองน้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับประธานพิธีจะทำ ผ่องพุทธวุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์พระคุณนี้ จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาดเอ่ย ลูกเสือ ลุก
ซึ่งเป็นวันตรงกับวันสวรรคตของ พระบิดาแห่งลูกเสือไทย นะครับ ก็ขอให้พี่น้องลูกเสือได้รำลึกถึงพระคุณที่ท่านได้ก่อตั้ง นะครับกิจการลูกเสือ ซึ่งกิจการลูกเสือเป็นกิจการที่ ฝึก ให้ทุกคนมีพระลูกเสือไทยให้เจริญรุ่งเรือง เป็นลำดับต่อไปขอบคุณครับ
ลูกเสือ ตรง จงสนิท ดัง หวังวฤหะลือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย มือลง